ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินออมทำยังไงดี สวัสดีครับผมโค้ชบอสวัยรุ่น HappyMoney นะครับผมก็ยินดีต้อนรับคนดีคนเก่งทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องแห่งการให้ช่องแห่งการแบ่งปันนะครับผมและสิ่งที่ทุกคนจะได้รับในวันนี้ นั่นก็คือ สาม วิธีครับที่จะทำให้คนเนี่ยสามารถเก็บเงินง่ายๆ ได้ด้วยตัวของทุกคนเอง เพื่อนๆเคยมีปัญหาแบบนี้เหมือนกับผมหรือเปล่าครับว่าเอ้ยอยากจะเริ่มต้นเก็บ อยากจะเริ่มต้นออมจังเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไง ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มจากจุดไหน หรือบางทีครับเราก็โอ้โหมีความแน่วแน่มีความตั้งใจมากว่าเดือนนี้ฉันจะต้องเก็บฉันจะต้องออมให้ได้ แต่สุดท้ายครับพอสิ้นเดือนมาก็ลืมไปเลยว่าว่าเฮ้ยเราจะต้องเหลือเราจะต้องเก็บเราจะต้องออมนี่นาสุดท้ายครับผลลัพธ์มันก็ไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการเนาะคือเงินออมของเรามันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับผมเองก็เคยเป็นปัญหานั้นมาก่อนครับเลยอยากจะนำมาแชร์แบ่งปันทุกคนเริ่มต้นที่ข้อแรกกันเลยครับ นั่นก็คือหักออมก่อนใช้จ่ายนั่นเองครับทุกคนคือเวลาเราได้เงินจากคุณพ่อคุณแม่มาเนาะหรือจากที่ทำงาน หรือจากเงินเดือนหรือจากคอมมิชชั่นต่างๆนะครับพอเราได้รับเงินมานะครับผมสิ่งแรกที่เราต้องทำคือหักออมไปเลยครับหักตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไปเลยนะครับ อาจจะหักออม สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ความเหมาะความสมของเพื่อนๆนะครับผมซึ่งสมัยนี้ครับทุกคนโอ้โหมันทำได้ง่ายมากในการที่เราจะให้เขาเนี่ยหักเงินอัตโนมัติให้กับเรานะครับ แบบนี้จะทำให้ทุกคนสามารถเก็บออมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม